ช่องน้องปริมเด็กใต้สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็พาน้องปริมมาเที่ยวงานวัดนะคะ ใกล้ๆบ้านเลย เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกระต่ายกันค่ะ
นี่ลูก
กระต่ายภาษาอังกฤษก็คือ rabbit R A B B I T rabbit กระต่าย
มีตักปลาด้วย เอียงเอียง แล้วแล้วเดินไปที่ที่ที่ช้อนปลา
นอกจากกระต่ายแล้วก็มีให้นมหมูด้วยนะคะ แต่น้องปริมไม่ได้ให้ค่ะ
ในในครั้งที่มืดแล้วมีผีตั้งใจออกหากินมันก็ร้องเพลงจีรีจีรีจีรี เฮ้
<laughs> ร้องจีริดจีริดเหรอ <laughs> ฟังมาจากไหน
ฟังจากทีวี
โอ้โห เอามาเล่าให้แม่ฟัง
เก้าอี้มันลื่นมันโยกเอง
หุยน่ากลัวมาก
มันโยกเองในโทรทัศน์ พี่น้ำ
แล้วมันก็ร้องว่า
ไม่ใช่ร้อง
แล้วมันก็จีริดจีริดอ่ะ
ไม่ไม่มันมันไม่ได้ร้อง ไม่มีคนนั่ง
โอ้
สองสาม
อ๋อ มีไข่สามลูก โอ้โห ได้มาจากไหน
ป้าจุให้มา
อ๋อไหนแกะไหม แกะเลยไหม
ใช่ดูสิน้องปิมติดตรงนี้
แกะเลยแกะเลย อ๋อ
มันน่ารักมากเราจะ
มีสติกเกอร์เหรอ
เราจะมาลุ้นกัน
ลุ้นกันเหรอว่าจะได้อะไรอย่างงี้เหรอ ไหนเอามาเคาะเคาะกันหน่อยอ่ะ อ๋ออ๋ออะไรอยู่ข้างใน เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
เป็นพวงกุญแจ
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อไหนไหนไหนเปิดเปิดเปิด ได้ไหมหุย จริงด้วยพวงกุญแจอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อ๋อ ดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมลูก ว้าว อันนั้นน่ะ เฮ้ย ได้เหมือนกันเลยเหรอ โอ้ ดาบพิฆาตอสูรผู้หญิงเหมือนกันเลย
ได้
ต้องแหน่งต้องแหน่ง อันนั้นได้อะไร เฮ้ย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  อ๋อ มันคือลูกข่างใช่ไหม เฮ้ย ไปหมุนได้ สุดยอด โอ้ยเย่เย่เย่